มาพบกับมหาเวทย์ผนึกมารฉบับมังงะกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในตอนที่ สองร้อยหกสิบห้า แบบสปอยกันนะครับ จากตอนที่แล้วหลังจากฮานะกับโทโดได้หมดสภาพการต่อสู้ไปแล้ว ยูจิก็ได้กางอาณาเขตใส่ Sukuna เป็นการปิดท้ายตอนไปนะครับ และดูเหมือนทั้งคู่ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง และยูจิก็ได้เรียก Sukuna เหมือนจะพาไปไหนสักที่อาณาเขตของยูจินั้นคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกของตอน Sukuna ก็ได้บอกว่าตัวเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากสำหรับนักคุณไสยท่ามกลางการต่อสู้อันดุเดือด Sukuna คิดว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากพลังงานคำสาปที่เกิดมาจากร่างกายมนุษย์ แต่ว่านี่มันแตกต่างออกไป Sukuna จึงถามยูจิไปว่า นี่มันอาณาเขตของแกหรือ ยูจิก็ได้ตอบกลับมาว่าให้ Sukuna หยุดโม้ได้แล้ว เอาจริงตัวยูจิก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพียงแต่อยากจะคุยกับ Sukuna แป๊บหนึ่งเท่านั้น Sukuna ก็ตอบกลับมาว่า ไม่รู้สิ ยูจิพูดต่อไปว่า ไม่ต้องกังวลไป เรื่องในนี้จะไม่มีใครรู้นอกจากคนในนี้ จากนั้นนะครับ ยูจิเขาก็พา Sukuna เดินชมวิวสถานที่ต่างๆ และเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเอง ยูจิอาศัยอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ จนถึงประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ แล้วจึงย้ายไปที่เซนได ซึ่งความจริงแล้ว เดิมทียูจิเกิดที่เซนไดแต่ย้ายมายังสถานที่แห่งนี้เพราะงานของคุณปู่ ยูจิเล่าต่อว่าเขากลับมาที่นี่ในรอบสิบปีเพื่อร่วมงานศพเพื่อนของปู่ และเขาก็ยังบอกกับ Sukuna ว่าเขาไม่ได้หมายถึงเรื่องผีสิงอะไรทั้งนั้น แค่ตกใจกับความว่างเปล่าของที่นี่ แต่ก็ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่ เรื่องที่เขาโฟกัสจริงๆก็คือ ถ้าเกิดปู่ของเขาตายก่อนเพื่อน พวกเพื่อนๆจะมางานศพปู่ของเขากันไหม และจากนั้นนะครับยูจิกับ Sukuna ก็มาถึงสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง และยูจิก็เล่าต่อว่า นี่คือสวนสาธารณะที่ฉันมาบ่อยมาก ของเล่นที่นี่เกือบจะหายไปหมดทุกอย่างแล้ว ตอนนั้นฉันคิดว่าเกือบตายแล้วที่สะดุดเท้าตัวเองขณะเล่นชิงช้า และครั้งหนึ่ง ฉันทำสลามตกบ่อทราย จึงเอามันมาล้างในน้ำพุ แต่มันดันละลายไปหมด ฉันก็เลยร้องไห้ และเดินไปเจอดอกไม้ข้างทาง ยูจิก็ชี้และบอกนี่มันผักบุ้งนี่ Sukuna ก็เลยตอบกลับไปว่ามันดอกไฮเดรนเยีย นี่แกปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย ยูจิจึงถาม Sukuna ว่าดอกไฮเดรนเยียมันจะบานที่นี่เยอะเหรอ ยูจิสังเกตเห็นดอกไม้พวกนี้หลังจากย้ายไปเซนได เขาจึงสงสัยว่าใครเป็นคนเลือกดอกไม้แต่ละชนิดให้แต่ละเมือง จากนั้นยูจิก็ถาม Sukuna อีกว่ารู้จักดอกไม้พวกนี้ไหม Sukuna ก็บอกว่าเขาพอจะรู้จักบ้างจากความทรงจำของเมงุมิ ยูจิก็เลยถามต่อไปว่า Sukuna ไม่ได้รู้จักสถานที่แห่งนี้จากความทรงจำของเขาบ้างเหรอ Sukuna เลยบอกว่าเขาไม่ว่างที่จะไปนั่งท่องความทรงจำของยูจิ และระหว่างที่เดินกันต่อไป ยูจิก็พูดต่อว่า ส่วนนี้ค่อนข้างไกลจากบ้านฉัน แต่นายสามารถตกกุ้งได้ที่นี่ นายจะลองดูไหม หรือนักคุณไสยเก่งที่สุดจะจับกุ้งไม่ได้กันนะ Sukuna เลยบอกให้ยูจิหุบปาก จากนั้นก็รับไม้ตกกุ้งไป พวกเขาตกกุ้งได้กันคนละตัว แล้วก็ทะเลาะกันว่าใครตกได้เก่งกว่า โดย Sukuna ข่มยูจิว่าของกูใหญ่กว่าเว้ย แต่ยูจิก็ไม่ยอมและตอบกลับไปว่าแต่ของกูแลกว่า จากนั้นทั้งคู่ก็เดินมาถึงห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ยูจิก็เล่าต่อว่าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เปิดตอนเขาอายุได้ห้าขวบ ทำให้พวกห้างเล็กๆต้องปิดตัวไป แต่ฉันไม่โกรธหรอก เพราะมันมีโรงหนังอยู่ที่ชั้นด้านบน โดยรวมแล้วมันเป็นเมืองสีเทาๆทั่วไป ถ้าออกนอกเมืองสักหน่อยจะมีสีเขียวมากมาย ไม่ต้องกังวลไปนะ Sukuna Sukuna ก็เลยตอบกลับไปว่าข้าไม่ได้กังวลอะไรแต่แรกแล้ว จากนั้นยูจิก็พาไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง และบอก Sukuna ว่า ดูสิ มันเขียวขจีจนสุดลูกหูลูกตาเลย ตอนเด็กๆ ฉันชอบมาจับตั๊กแตนที่นี่ แต่ภายหลังมันหายไปหมด ฉันเลยสงสัยว่าเป็นเพราะยาฆ่าแมลงหรือเปล่า จากนั้นยูจิก็พูดกับ Sukuna ต่อว่า ดูม้านั่นสิ ไม่ว่าจะเห็นกี่ครั้ง ก็รู้สึกว่าหัวของพวกมันใหญ่ขึ้น ปู่ฉันพยายามมาที่นี่เป็นครั้งคราว คิดถึงตอนนั้นแล้ว เขาทำทุกอย่างเพื่อฉันเหมือนเป็นพ่อแม่จริงๆเลยล่ะ soft serve ที่นี่สุดยอดมาก ฉันเสียเงินไปกับการซื้อมันกินเยอะมาก จนอ้วกแตกเลยล่ะ Sukuna ก็เลยแซวกลับไปว่า นี่คือจุดเริ่มต้นความปัญญาอ่อนของแกใช่ไหม จากนั้นนะครับ ยูจิบอก Sukuna ว่าไปยิงธนูกันเถอะ และก็มาที่ฉากถัดไป ยูจิกับ Sukuna เริ่มยิงธนู และ Sukuna ก็เก็บเต็มสิบแต้มตลอด ยูจิจึงแซวว่านี่แกไม่น่ารักเอาซะเลย แต่ Sukuna ก็บอกว่าเขามีประสบการณ์มากกว่าเยอะนะ เพราะตัว Sukuna นั้นเขาเกิดมาในยุคที่ทุกคนยิงธนูกันเป็นเรื่องปกติ ยูจิบอก Sukuna ว่า Sukuna จะเห็นตุ๊กตาหิมะเรียงราย ถ้าที่นี่อยู่ในฤดูหนาว และยูจิก็สงสัยอีกว่าจะยังมีคนปั้นมันอยู่ใช่ไหมในตอนนี้ เพราะเขาไม่เห็นมันสักพักแล้วที่เซนได หิมะไม่ได้ตกมานานแล้ว เขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนฤดูหนาว ถ้าไม่เห็นหิมะกองทับกันเยอะๆ เขาชอบกินนมอุ่นรสหวานตอนเช้าหลังที่ออกไปเล่นหิมะและมือชา ยูจิยังเล่าต่อไปว่าเมื่อใกล้คริสต์มาสจะได้ยินเสียงระฆังในตอนกลางคืนเสมอ สิ่งนั้นทำให้เขาคิดว่าซานตาคลอสมีอยู่จริง แต่อันที่จริงมันก็แค่โซ่หิมะที่อยู่บนยางรถยนต์ Sukuna จึงบอกว่าพอได้แล้วมั้ง ยูจิก็ขอโทษ Sukuna และบอกว่าฉันว่าน่าจะแสดงทุกอย่างที่อยากให้นายเห็นครบแล้วนะ Sukuna เลยบอกกับยูจิที่แกพูดพร่ำไปเรื่อยนะมันน่าขยะแขยงรู้ตัวไหม พูดในสิ่งที่อยากพูดสิ ยูจิตอบกลับไปว่า นี่แกรู้ไหม จนกระทั่งไม่นานมานี้ ฉันก็ยังคิดอยู่ว่าฉันควรมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อทำตามหน้าที่ของตัวเองให้สำเร็จ และการตายแบบนั้นอย่างน้อยฉันก็คิดว่ามันเป็นการตายที่เหมาะสม แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องทั้งหมด เดินเล่นกับหมา เลี้ยงครอบครัว มีบทบาทแบบนั้นก็ไม่เห็นเป็นไร ตราบใดที่นายยังกินและนอนได้ แม้ว่านายจะนอนป่วยใกล้ตายอยู่บนเตียง แม้ว่าจะใช้ชีวิตโดยไม่มีอะไรเชื่อมต่อหรือเหลือทิ้งเอาไว้ เศษเสี้ยวของความทรงจำที่ล่องลอยเหล่านี้ ประกอบขึ้นมาเป็นมนุษย์และมันมีคุณค่า ไม่มีอะไรที่เราทำได้กับบุคคลที่ตายไปแล้ว ฉันไม่ให้อภัยคนที่ทำเหมือนว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง Sukuna ฉันน่ะเกลียดแกมาก เราไม่ใช่เครื่องมือ มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำตามบทบาทอะไรที่กำหนดไว้ พื้นฐานแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าคนไหนดีคนไหนชั่ว บางทีฉันอาจจะผิดเองก็ได้ แค่อย่างน้อยอยากให้แกได้เห็นความเป็นมนุษย์ของคนอื่นเขาบ้าง มองคนอื่นที่ไม่ใช่แค่มองแต่ตัวเอง Sukuna จึงตอบกลับไปว่า ฉันไม่รู้สึกอะไรสักอย่างเลย ฉันเข้าใจที่แกจะสื่อนะ แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่ดี เหมือนที่แกเองก็รู้สึกว่าเมืองนี้มันเงียบขนาดไหนเมื่อเวลาผ่านไป แต่แล้วยังไงล่ะ มันก็คือสิ่งที่แกคิดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันมีอะไรแปลกงั้นหรือ ยูจิจึงบอกกับ Sukuna ว่า แปลว่าล้มเหลวสินะ ก็อย่างที่คิดไว้ Sukuna บอกว่า ถ้าให้พูดนะ ความขี้ขลาดของแกมันเหลือเชื่อสุดยอดเลยวะ ยูจิยังถามต่อว่า ความเกลียดชังความแค้นที่แกมีต่อฉัน มันมากมายขนาดนั้นเลยหรือไง Sukuna เริ่มฉุกคิดได้และถามยูจิว่า เฮ้ย ไอเด็กเวร อย่าบอกนะว่าแกสงสารฉันอยู่ นี่แกพยายามแสดงความเห็นอกเห็นใจฉันอยู่หรือไง ยูจิจึงบอกว่า ถูกแล้วล่ะ Sukuna ฉันฆ่าแกได้นะ ปล่อยเมงุมิคืนมา กลับมาอยู่ในร่างฉันซะ แล้วฉันจะไว้ชีวิตแก ทำให้ Sukuna ถึงกับของขึ้นและตอบกลับไปว่า แกกำลังเข้าใจอะไรผิดที่ร้ายแรงมากอยู่นะเว้ย ข้าจะไม่หยุดแค่สับร่างแกให้แหลกเป็นชิ้นๆ ข้าจะฆ่าทุกชีวิตที่แกอ้างว่ามีค่ามากมายนักหนาต่อหน้าแกทุกคน สรุปได้ว่าในตอนนี้ Sukuna เจอยูจิพาทัวร์ความทรงจำของยูจิทั้งตอนกันไปเลยครับ เรียกว่าสภาพโดนบังคับท่องความทรงจำและ Sukuna เหมือนจะไม่สามารถออกไปจากอาณาเขตแห่งนี้ไปได้เฉยๆ จึงต้องเล่นตามน้ำกับยูจิไปก่อน แต่ว่ายูจินั้นก็เหมือนพยายามอธิบายความเป็นมนุษย์ เพื่อให้ Sukuna รู้สึกถึงมันและมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น และยังขู่ Sukuna ว่าเขาสามารถจัดการ Sukuna ได้ทันทีที่เขาต้องการ และก่อนจะจบตอนจึงทำให้ Sukuna หัวเสียอย่างมาก และคิดอยากจะทรมานจิตใจยูจิให้ถึงที่สุดนะครับ และสำหรับพลังอาณาเขตของยูจิก็อาจจะจัดการกับ Sukuna ได้จริงๆ เพียงแต่ติดตรงที่ถ้าจัดการในตอนนี้เมงุมิก็อาจจะโดนไปด้วย หรือจะเป็นเพียงการบลัฟให้ Sukuna ปล่อยเมงุมิและกลับมาอยู่ในร่างของเขาเฉยๆกันนะ เพราะ Sukuna นั้นที่อยู่ในร่างยูจิก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อย่างอิสระเหมือนร่างของเมงุมิ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรากันให้ด้วยนะครับ